สวัสดีครับวันนี้ ขออนุญาต รีวิว การ ส้วมตันทำยังไงหลายบ้านคงจะเจอกันนะครับว่าส้วมตันทำยังไง บ้านผมเจอครับลูกสองคนถ่ายแข็ง ทำให้เอออาการเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ซึ่ง เกิดปัญหา ชักโครก ไม่ลงครับ ไม่ลงนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกัน คือใช้เทป แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำกันว่าเราจะทำยังไงทำให้ น้ำมันเอ่อขนาดนี้ที่มี อุจจาระที่เข้าไปอุดตันนะครับซึ่งก้อนใหญ่ขวางทางเดินของน้ำนะฮะเราก็มีวิธีการทำเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เบื้องต้นอันดับแรก ก็ ทำความสะอาดบริเวณขอบนี้ก่อน นะฮะ ขอบชักโครกของเรา เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เปียกน้ำให้เทปกาวเนี่ยของเราเนี่ยฮะ ปิด แนบนะครับกับชักโครก นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกัน ปัญหาเกิดบ่อยทุกบ้านนะครับ เวลามีส้วมตันและส้วมอย่างนี้ถ้าเราใช้พวกโซดาไฟหรืออะไรพวกนี้ นะครับจะทำให้ สิ่งปฏิกูลเนี่ย ในถัง บำบัดของห้องน้ำนะฮะถ้าเราใช้พวกโซดาไฟก็จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ย ย่อยสลายไม่ได้นะฮะก็ไม่ควรทำ ใช้พวกโซดาไฟอะไรพวกนี้วิธีง่ายๆคือวิธีนี้เนี่ย เพิ่มนะครับเขาเรียกว่าอะไร ทำให้มันเกิดแรงดันของมันเองนะครับในชักโครก นะฮะแล้วก็ดันสิ่งปฏิกูลออกไป นะฮะเรามาดูกัน เริ่ม ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เริ่มทีละขั้นตอน นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดผล อย่างไรนะครับ กับ การแก้ปัญหา ของ ตันการตันของชักโครก นะครับผมทำมาหลายครั้งแล้ว ที่บ้านเจอปัญหาบ่อย นะคิดว่าจะใช้ตัว โซดาไฟโอ้ไม่เหมาะแน่ มันลงก็จริงแต่จะทำให้พวก ระบบย่อยสลายของจุลินทรีย์ในห้องในข้างล่างเนี่ยไม่ดี เคยซื้อไอตัวทะลวง โอ้โหพอดึงออกมานี่ เหลืองติดมันก็ไม่พึงประสงค์นะฮะไอตัวทะลวงก็ใช้ได้ใช้ได้แต่มัน ใครนะฮะที่จะมาทำบ่อยๆมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ วันนี้เรามาทำกันผมทำมาหลายครั้งแล้วนี่ เกี่ยวกับ การเพิ่มแรงดัน ของชักโครกนะฮะ เพื่อให้มันดันทะลุทะลวง กลับไป เรามาดูกัน หลายบ้านนะครับเจอ เจอปัญหาอย่างนี้ ทำยังไง กดน้ำ บางทีใช้น้ำเท จนแบบ เป็นถังๆอ่ะ ก็ยังไม่ลงนะครับ นี่ผมก็ได้มาจากใน YouTube นะครับใน Google เสิร์ชหาทางเมืองนอกนี้เขาจะมีเป็นแผ่นเลย นะครับ เราก็ปิด ซีลพวกนี้ก็คือ เป็นการซีลไม่ให้ อ่าเวลาน้ำมันลงมานะครับ เนี่ยนะครับ เวลา เกิดแรงดันมันจะเกิดแรงดันของ ตัวระบบไหลวนในน้ำนะฮะแล้วก็ดันสิ่งปฏิกูลลงไปเอง โดยไม่ต้องอ่า มีวิธีขั้นตอนอะไรมากมายเลยอ่าเริ่มกันนะครับ นี่นะฮะมันเกิดแรงดึงแล้วก็ดันนะครับ นี่ นะฮะ มันจะขึ้นประมาณ ครั้งเดียวยังไม่พอนะฮะอาจจะเป็นก้อนใหญ่ อาจจะมีการทำรอบสองรอน้ำเต็มก่อน สังเกตได้ง่ายๆเมื่อกี้นี้ มันเกิดแรงดันขึ้นมาทำให้ป่องขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเป็นช่องว่างนะฮะแล้วถ้ามือกดลงไปแล้วดันอากาศกลับไปมันก็จะเกิดแรงดันดันพวกสิ่งปฏิกูลนี้ลงไปเอง อันนี้ครั้งแรกนะฮะ อาจจะทำถึง สองถึงสาม ครั้งกดน้ำ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ